สูตรนี้จะบ่เยียะหวานนะครับ ผมจะบ่ใส่น้ำตาลนะครับเนอะ กำนั้นก็ก๋นหื้อเข้ากั๋น
อื้อหือ
โอ้โห นี่ กับผักนึ่งผักลวกก็ได้นะครับเนาะ กับผักสดก็เหมาะ มาครับ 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 เยียะน้ำพริกอ่องตวยกั๋น
พร้อมแล้วก็ไปฮับผ่อวิธีทำกั๋นได้เลยเจ้า
เอ้า อีกา
<laughs>
วันนี้เฮามีผักหยังพ่องครับแม่กิ๊ฟวันนี้
เจ้า เนี่ยก็จะมีกะหล่ำ ผักละ แครอท อันนี้ไม้ก็บ่
มะน้ำ
บ่ใจ้บ่ใจ้เอามาฟักแม้ว
บ่ใจ้ บะฟักแม้ว
แล้วก็บะเขือ
บะเขือเครือเปิ้นฮ้องบะเขือเครือ
อ๋อ แม่น บะเขือเครือ แล้วก็บะเขือ
โอ้ บะเขือเครือหน้าตา
บะเขือเจ้าพระยา
หน้าตาดีขนาดนั้น <laughs> แล้วก็หยัง กะหล่ำกะ
กะหล่ำเจ้า
อ๋อ โอเค มา เดี๋ยวเฮานึ่งก่อนเนาะ
มีผักสดตวยนะเจ้า นี่ต่อไปนึ่ง
อันนี้กับสดกะ
เป๋นไม้ก็
เขือละโว้
มะเขือละโว้กับบะแตงเจ้า
บะแตงบะเขือส้มนี่เฮาจะใส่เนาะแม่กิ๊ฟเนาะ
ใส่ในน้ำพริกเจ้า
ครับ
อันนี้ลูกมักก็เลยจะเอาหื้อลูก
อ๋อ แครอทกะ
เจ้า มาเดี๋ยวเฮาจะมา
ไป เปิดฝาหม้อ
ว้าว เดี๋ยวใส่ อันตี้มันยากๆ หรือว่าใส่พร้อมกั๋นเลย
ใส่บะเขือก็ได้ครับเนาะ บะเขือมันสุกยากกว่าเปิ้นไง
เจ้า กับบะเขือ กับมาฟักแม้วนี่เนาะ เดี๋ยวใส่เข้าไปก่อน
ครับผม บะเขือเครือนะครับ นั่นนะ
แม่น
แครอทลูกมักใส่ไปตวย
<laughs> แครอทลูกของลูกมันเหลือนิดหน่อยก็ใส่ไปเนี่ยเจ้า เดี๋ยวเผื่อลูกกิ๋นตวย
แล้วก็บะเขือนะครับเนาะ
บะเขือเจ้าพระยาเจ้า
ครับผม
อันนี้แบบปลอดสารพิษนะปอดู
อื้อหือ
นี่กาหนอนกาเอยเนี่ยค่ะ
ครับ น้ำพริกอ่องกับผักนึ่งเหมาะๆ ตวยกั๋นครับ
แม่นเจ้า เดี๋ยวอันนี้ดอกไก่ๆ จะสุกค่อยใส่เนาะ สองอย่างนี้นะเจ้า
ครับผม นี่นะครับ ผักละกับ
กะหล่ำ
กะหล่ำนะฮะ ใก้จะสุกก่อยใส่เนาะ มีผักหยังนักกว่านี้ก็ใส่ได้นะแม่กิ๊ฟเนาะ
แม่นเจ้า เฮามักผักหยังเฮาเอาผักนั้นใส่เจ้า
ใจ้ครับผม อันเฮาจะว่าจะซื้อกะหล่ำดอกมาเนาะ หัวละ 80 เปาะ ผมซื้อแล้วครับ กะหล่ำดอกนะครับนะ
ตกใจ๋ กะหล่ำดอกท่านหัวละ 80 วันนี้ก็เลย อันนี้หัวละ 5 บาทก็เลยเอานี่ดีกว่า
เอานี่ดีกว่าเนาะ แล้วก็เครื่องเฮามีหยังพ่องครับ
เจ้า นี่ นี่ เดี๋ยวนี่ปิดฝาก่อน
ปิดฝาก่อนนะครับ
เดี๋ยวปิดฝาหม้อรอไว้เลยเจ้า
ปิดฝาหม้อไว้หื้อมันสุกนะครับ เดี๋ยวเฮาระหว่างนี้เฮาก็จะต๋ำน้ำพริกเฮานะครับเนาะ
ต๋ำน้ำพริกอ่องเฮาเน่อเจ้า
ครับผม อันนี้เหรอ
เครื่องก็จะมีหมูสับ
ครับ
เฮามักจิ๊นนะ เฮาใส่นักเจ้า
ครับผม มักจิ๊นสุก มักลาบสุก สูงยำเอาหมูมาเยียะน้ำพริกอ่อง หมูสับ
แล้วก็อันนี้หอมขาว บ่ใจ้ หอมแดงเจ้า
หอมแขกนะครับเนาะ
หอมแขก เกลือ
เกลือนะฮะ
ชูรส ผงปรุงรส
ครับ
มาเลิกๆ เลยนะ อันนี้กะปิเจ้า
กะปิใส่เหียน้อย แล้วก็กระเทียมนะครับหอมเตียมเนาะ
กระเทียม อันนี้จะเป๋นพริกแห้งแจ่น้ำไว้นะเจ้า
สักหน่อยนะครับเนาะ
พระเอกของเรา
คือ
มะเขือส้มเจ้า ถ้าปี้น้องอาถ้าบ่ค่อยมักส้มเนาะ จะมีแก่นใหญ่เจ้าแต่นี่เฮามักแบบส้มๆ
ครับ
ก็เลยใจ๊แก่นน้อยๆ เจ้า ถ้าไอ้น้อยนี่ส้มเหมาะ
ใจ้ครับผม อันอย่างครับ น้ำพริกอ่องสูตรเฮานี่จะส้มๆ นะครับเนาะ
แม่นๆ จะเน้นส้มๆ แล้วจิ๊นนักๆ
ไป ลุยกั๋นเลย
มา เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมไปก่อน
กระเทียมนี่ตำเผื่อสักหน่อยครับเดี๋ยวเราไปโซ่น้ำมันสักหน่อยครับ
อ๋อโอเค
โอเค
อ่ะ เอาไปก่อน
ประมาณนี้
โอเค น้ำมาสวยงามก็เอาออกไป แล้วแม่กี้จะตำกระเทียมกันเด้อ
ตำหอมเตียมให้แล้วแล้วก่อนเนาะ หอมเตียมนี่เราไปโซ่น้ำมันเนี่ยสักหน่อยมันก็จะหอมนะครับที่เหลือก็เอาใส่ในน้ำพริกเฮานะครับเนาะ
เจ้า
วันนี้มีคนมาช่วยครับผมโอ้ดีหน่อยดีหน่อย
<laughs>
กูเจอแค่คนเดียวมันจ้าเนาะ
นี่เป็นแม่ครัวเจ้ามันหิวข้าวเลยมาจุ
มาทำมาลบครบครับเดี๋ยวตักไว้สักหน่อยก็ได้นะครับ
โอเค เจ้าเดี๋ยวเอาจอนขอจอน เดี๋ยวเราไปเจียวสักหน่อยเนาะ
ครับ
ต้องไปเดี๋ยวเราไปฟังไว้นี่ก่อน
นี่ฮะ
นี่ใส่น้ำพริกมาอีกป่ะก็ป่ะ
พอแล้วครับ
โอเค
ใส่พริกไปตำให้แล้วก่อนเนอะ
แม่นเจ้า พริกมันเป็นน้ำ
พริกแห้งแจ่น้ำนะครับ
แม่นเจ้าใส่ไปเอาน้ำใส่ไปเดี๋ยวมันจะเด็นใส่ตา
ครับผมมาแจ่ก็ได้แล้วแต่นะครับเนาะ
แม่น
สูตรบะเกากันมาที่ผมก็ตามห้อยมันไปเนี่ย
<laughs> ตำไปเลยเจ้า
ถ้ากลัวจะเซ้นเข้าตาก็ใส่เกียร์ไปสักหน่อยก็ได้ครับเนาะ
อ๋อโอเค นี่
เกลือนิดหน่อยนะครับ
เกลือนิดน้อยจะตำต่อ
ตำพริกครับไม่ใช่ตำตา
ตำอีกตำอีก
แรงมาได้ยินเสียงเขียงปกปกไม่ใช่ครับเสียงโคกเสียงเขียงอะไรมันตึงเนาะบรรยากาศบ้านเฮานะครับเนาะ
แม่นเนาะเจ้าเนี่ย
เมียนี่ปวดแขนล่ะ ผมค่อยได้ตำน้ำพริกนะครับเนาะ
<laughs>
ปวดแขนแล้วครับผม <laughs>
โอเคไปละ
ประมาณนี้แล้วก็ใส่
ใส่ หอมแขกไปเนาะ
หอมแขกครับผมระวังเข้าตานะครับอันนี้นะ ใส่ลูนสุดได้ดีก็ดีเหมือนกันครับแล้วก็ใส่กะปิไปด้วยแล้วครับเมื่อกี้น้ำจะสะเด็นเนาะ
อันนี้มันจะไม่เด็ดนะ
กะปิแกงนะครับห้อมแจ้กะปิอันฝาเหลืองนะครับเนะเป็นกะปิแกงมันจะบะซาบะเหม็นครับนะเมื่อกี้เนาะ
เจ้า
เขาเอาความหนัวความเค็มมันครับ
ดีปะก็
ครับผม
ใส่กะปิไปอย่างสักหน่อย
สักหน่อยก็ได้ หน่อยหน่อยหนึ่งช้อน สักประมาณ1 ช้อนโต๊ะ
อ๋อ
ประมาณนี้ ตำกะปิ
ตำต่อไป
ครับผม
มาใจตำ
หอมนะฮะตำเครื่องต่างๆที่เราใส่ไปนะครับให้มันแหลวเลยเนาะ ก็จะเข้าตาแล้วนะเมื่อกี้นะ
มันจะแสบตาหน่อยเลยเจ้า
แสบตาแสบตาครับผมอันนี้ผมเคยแย่แล้วฮะเนาะผมก็เลยให้เมื่อกี้มาตำให้ครับเพราะว่าผมรับ
<laughs>
<laughs> ตำคนเดียวแล้วมันอันไหนเหรอ เข้าตาเขานะครับเนาะ
เดี๋ยวมันเอาเปลือกมันเน็บหูไว้ตัวเนี่ยเอาเปลือกมันขวางหมด
โอเค โมโหเหมือนกันนะ ค่ายกันค่ายกันนะฮะสูตรบ้านผมก็มีตัวเอี้ยนะครับมีอย่างนักเนาะถ้าจะให้มันหวานๆก็ใส่หอมแดงหอมเตียมนักๆไม่คิด
อ๋อ
แต่ว่าเขาใส่แล้วมันจะต่ำใส่ตาครับมันจะสะเด็นใส่ตาเนาะไอ้มันเนาะเขาก็เลยใส่ประมาณนี้พอ
เจ้า
มักจิ้นหมูสุก สูเนี่ยหมอมายะน้ำพริกอ่องนะครับเนาะ ไอ้หมู่ตี้กิ๋นลาบกิ๋นลูดีๆ นะครับเนาะ <laughs> บอกเอาไปครัวครับ เนี่ยเมนูนี้ครับผม น้ำพริกอ่องนี่ครับเนาะ นี่ เนียนแน็ก ประมาณนี้
ไปแสบหูแสบต๋ามัน
อ๋อ แสบหูแสบต๋า แล้วก็ใส่บะเขือส้มครับ มะเขือเทศนะครับเนาะ บะเขือส้มแบบส้มๆ อะ ใส่ไปเลย
แม่นเจ้า
สูตรนี้จะบ่เยียะหวานนะครับ ผมจะบ่ใส่น้ำตาลนะครับเนาะ บางตี้เปิ้นใส่น้ำตาลนะครับ ผมบ่มักหวาน ผมมักส้ม หนูดเอาครับเนาะ
หนูดเอาก็ได้เจ้า มันนั่น
ถ้าต๋ำมันจะสะเด็นครับ เฮาก็หนูดเอาก็ได้นะ นี่ น่ากิ๋นขนาดครับผม สีสันส้มดีส้มงามครับเนาะ
ถ้าปี้น้องบ่สะดวกก็ต๋ำน้ำพริกก็อันนี้ก็ได้นะป้อ
ครับผม น้ำเงี้ยว
ใจ๊น้ำพริกน้ำเงี้ยวก็ได้เจ้า
ครับ ใจ๊น้ำพริกน้ำเงี้ยวครับ ต๋ำหมูต๋ำหยังใส่เหมือนกับเนี่ยน้ำพริกน้ำเงี้ยวไว้เนาะ เอาไปคั่วเสร็จก็อัน เอามาเป๋นน้ำพริกได้ครับ แต่ว่าใส่บะเขือส้มนักๆ หน่อย ดอก
จะต้องเอาไปคั่วอยู่อะ ป้อบ่
ครับ แล้วก็ใส่จิ้นไปเลยครับเนาะ เอาจิ้นลงไปต๋ำนะครับ บ้านเฮาฮ้องว่าหมูนะครับ หมูก็ฮ้องจิ้นหมูเนาะ
เจ้า
ไก่ก็ฮ้องจิ้นไก่นะครับ อันนี้จิ้นหมูครับผม จิ้นหมูบดใส่ลงไปเลยครับ
มักนักๆ ก็ใส่ไปนักๆ ได้เลย
ครับผม อันนี้มักนักครับ ใส่นัก
<laughs> ถ้าใครแบบบ่ชอบ บ่ชอบแบบจิ้นหมู ก็บ่ใส่ก็ได้นะป้อเนาะ
บ่ใส่ก็ได้
เป๋นน้ำพริกบะเขือส้ม
พริกบะเขือส้มก็ได้ ไปโซ่น้ำมันเหียหน้อยเนาะ ก็ได้เหมือนกั๋นฮะ สูตรเดียวกั๋นนี่แหละครับเนาะ ประยุกต์ได้หลายอันครับ หลายอย่าง
มันก็เอามะเขือส้มไปจี่จะได้หอมนะป้อเนาะ น้ำพริกมะเขือส้มเนาะ
ใช่ครับผม
คือก็เห็นยายทำอร่อย
กับผักนึ่งเหมือนกั๋นเนาะ
แม่น
ก็แล้วแต่คนมักครับ อ่ะ ว้าว เข้ากั๋นดีแล้วนะครับ ปรุงรสเลยก็ได้นะ แต่ผมชอบ เนี่ยกับข้าวผมชอบปรุงรสไปเลยครับ เมื่อกี้
อ๋อ
เอาปรุงรสให้มันครบไปเลยในหั้นเลย เอาไปคั่วแล้วกำเดียวเลย จบ
เจ้า
ก็ใส่ชูรสนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสเหียน้อยนะฮะ ผงปรุงรสนี่ไปจะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เนาะ อันนี้ชูรสครับผม นักๆ เลย ของมัก กั๋ว ผมตึงกั๋ว กั๋วโรงงานเปิ้นยุบอะ
<laughs>
ผมทำได้กิ๋นข้าวครับ ถ้าเข้าโรงงานเปิ้นยุบนะ <laughs> อันนี้ก็เป๋นผงปรุงรสนะครับเนาะ สูตรบ่าเก่าโบราณแต๊ๆ เปิ้นบ่ใส่นะ แม่กิ๊บ
แม่น ไม่ใส่
เฮาคนใหม่ใส่เลยครับ เอาหื้อมันหนัวเฮาเนี่ย เอา
แม่นเนาะ
กำนั้นก็ก๋นหื้อเข้ากั๋น แล้วก็เดี๋ยวรอไปคั่วครับ รอผักสุกก่อนเนาะ
เจ้า
มา เดี๋ยวเฮารอผักสุกครับ
เดี๋ยวผ่อผักตี้เฮานึ่งไว้ตะกี้นะเจ้า
ครับผม ผักตี้เฮานึ่งไว้นะครับเนาะ ผักเซตแรกครับ บะเขือเครือ บะเขือเจ้าพระยา แล้วก็แครอทแข็งๆ
แครอท
นะครับเนาะ มันสุกละ
นี่ใส่เข้าไป
กะหล่ำครับ ใส่ลงไป
กะหล่ำ
มีมัน มีฟักแก้วก็มาใส่ได้นะครับเนาะ ใผมักนะ
แม่นเจ้า
อันนี้หอมไป3บาน7บานครับ
กะเนี่ย
ผักละครับผม ใส่ลงไปครับผม ใผมีนักกว่านี้ก็มากับนะครับเนอะ หมูทอดนะครับเนาะ อันอย่างก็ไส้อั่วเนาะ
<laughs> แม่นเจ้า แคบหมูแคบหมูได้
แคบหมู ครับผม เฮาประหยัดครับ ก๋างเดือนละ ปะอีเปาะกิ๋นกับผัก
<laughs> แม่นเจ้า
<laughs> เน้นจิ้นไปแล้วนะครับเนาะ ปิดฝาครับ ควบไว้ เดี๋ยวรอหื้อมันสุกแหมกำ ปลดออกเลย น้ำพริกอ่องตี้แม่กิ๊บตำไว้นะ โอ้โห สีสันได้เลยครับนี่ เอาไปคั่วเหียน้อยก็ได้เป๋นน้ำพริกอ่องละ บ่ยากนะครับเนาะ น้ำพริกอ่อง บ่ถ้าไปอยู่กรุงทงกรุงเทพฯนะครับ
แม่นเจ้า
ใผอยากกิ๋นบ่ถ้ามาเถิงเจียงฮายเจียงใหม่นะครับเนาะ เอาสูตรเอาหยังมากิ๋นแลง สูตรนี้เยียะง่ายๆนะครับเนาะ เอาไปเยียะ เอาไปทำ เอาไปทานกั๋นได้ครับ
แม่นเจ้า
คนใดชื่นชอบก็เป๋นจะไดครับแม่กิ๊บ
ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อจิมนะเจ้า
กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเพจเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับเนาะ ช่องเอาหยังมากิ๋นแลงตวยครับ
เจ้า
อะหยังครับนี่ จิ้มนะ
จิ้มมาหื้อดู
อ๋อ ดูนึกว่าเอามาจิ้มนะ
<laughs> หอมขนาดละ
หอมขนาดครับเนาะ นี่แหละครับ
หอม
สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับ ส้มๆนะครับเนาะ บ่หวานนะครับเนาะ หรือว่าคนใดบ่อยากใส่น้ำตาล แต่อยากกิ๋นหวานๆ ก็ใจ๊เป๋นมะเขือเทศแก่นใหญ่ๆเนาะแม่กิ๊บเนาะ
แม่นเจ้า เพราะมะเขือเทศแก่นใหญ่เปิ้นจะบ่ค่อยส้มเจ้า
ใจ้ครับผม
แต่เฮาแบบมักส้มๆหน่อย
ใจ้ แต่เจ๊าเฮาไปกาด เอา เปิ้นถามว่าเอามะเขือส้มไปเยียะหยังอย่า ไปเยียะหยังครับ
เอาไปใส่น้ำพริกอ่องเจ้า เปิ้นว่าอย่าเอาแก่นใหญ่ๆไป ลำดีเนาะ น้องมักส้มเจ้าเนาะ แก่นน้อยๆ
เปิ้นว่าถ้าใส่แก่นน้อยๆอี้มันจะส้มนะครับเนาะบ้านเฮาชอบส้มๆอะเนาะ
แม่น เนาะ มันก็ต้องส้มๆหน่อยนึงป้อเมาะ
ใจ้ครับผม ลำเหมาะ เปิดผ่อได้ครับผม
ลองดูหน่อยเนาะ โอ้
โอ้ ได้หรือยังครับนี่พี่น้องแหม น่าจะได้แล้วแม่กิ๊บเนาะ
ได้แล้วป่ะ
โอเค โอ้
ลองชิมดูเนาะ เออ นุ่มนิ่มหมดแล้ว
นุ่มยัง
โอ้ นุ่ม ดู
โอเคนะครับ
นุ่มนิ่มหมดละ
ผักตี้เฮานึ่งไว้ก็ได้ตี้ละ
โอ้ แครอทก็นุ่มนิ่ม โอเค
เดี๋ยวเฮาตักออกพักไว้ก่อนเนาะ หรือว่าปดไว้ตึงหม้อนี่
แม่น ปดไว้ตึงหม้อก็ได้เจ้า
ปดไว้ตึงหม้อนี่เลยเนาะ เดี๋ยวเฮาจะใจ๊เต๋าคั่วน้ำพริกเฮานะครับเนาะ
แม่น
มาครับ ตั้งหม้อขางแหมรอบเนาะ ตั้งหม้อแหมรอบครับ เอาหม้อมาตั้งเนาะ รอน้ำมันเดือดนะครับ เดี๋ยวเฮาจะใส่หอมเตียมตี้เฮาต๋ำไว้นะแม่กิ๊บเนาะ
แม่นเจ้า ได้ลองจิบ ลองพิสูจน์เอาได้ละ
นะครับ ใส่หอมเตียมลงไปเลย โซ่น้ำมัน ฆ่าแม่น้ำมันหื้อมันหอมๆสักหน่อยนะฮะ ถ้าหื้อมันไหม้มันเจียวแต๊นะครับ เอาหมอกมันหอมๆมาได้เนาะ
แม่นเจ้า
โอ้โห กลิ่นหอมเตียมเจียวนี่ สาบแล้วใผอยากกิ๋นนั่นหอ น้ำเงี้ยวเนาะ
แม่นเนาะ
อยากกิ๋นน้ำเงี้ยวครับผม
เดี๋ยวเนี่ยสักวันก่อนเนาะ น้ำเงี้ยวเนาะ
ได้ครับผม ใผใค่อยากหื้อผมเยียะน้ำเงี้ยวก็คอมเมนต์บอกกั๋นได้นะครับ
แม่นเจ้า อยากหื้อทำเมนูไหนก็แจ้งกั๋นได้เนาะ
คอมเมนต์กั๋นได้เลยครับผม
แม่นเนาะ คอมเมนต์กั๋นได้เลย
อ่ะ จากนั้นเฮาก็จะใส่ รอมันเหลืองกั๋นแม่กิ๊บ
รอมันเหลืองหน่อยก่อน
เอารอมันเหลืองหน่อยเนาะ
โอเค มา
หอมเตียมหอมๆได้ตี้แล้วก็ น้ำพริกตี้เฮาต๋ำไว้รวมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม น้ำพริกอ่องครับ ใส่ลงไปคั่วเลย
อื้อหือ
โอ้โห นี่ครับ หอมขนาดตอนนี้
หอม หอมเซาะหอมสอดเลย
นี่นะฮะ เฮาก็คั่วจ๋นมะเขือส้มมันสุก หมูมันสุกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะแต๋วน้ำไว้สักหน้อยนะแม่กิ๊บนะ
เจ้า
นะครับ คั่วไปเรื่อยๆ เลยนะฮะ หื้อมะเขือส้มของเฮาแหลวนะครับ หรือว่าละลายเข้าเป๋นเนื้อเดียวกั๋นกับอันหมูนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอ้ หอม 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 หอม
หอมขนาด
ใส่กะปิไป หอมกะปิ หอมสะปะสะเปะนะแม่กิ๊บเนาะ
แม่นเนาะ
หอมยังไง หอมมะเขือส้ม
หอมกระเทียมเจียว หอมมะเขือส้ม
ครับ เดี๋ยวละไว้นี่ก่อนครับ ของดีเฮาอยู่เพ่ น้ำบ่ดายครับผม แต๋วโคกลงไปสักหน้อยนะครับเนาะ นี่ ล่องแล่งสักหน่อยครับ ล่องแล่งแปลว่านี่นะครับเนาะ
<laughs>
ล้าง ล้าง ล้างนะครับ ล้างครกไว้
เอ๊ะ แล้วใส่น้ำล้างครกลงไป
ลำกว่าผงชูรสก็
น้ำล้างครกนี่ละเจ้า
น้ำล้างครกแต๋วลงไปครับ มา
หอมเซาะหอมสอดเลยนะ
หอมเซาะหอมสอดนะครับเนาะ เดี๋ยวรอหื้อมันหมูสุกแหมสักหน้อยนะครับ แล้วก็น้ำมันงวดแหมสักหน้อยก็ได้ตี้แล้วครับ บ่ยากเลยเมนูนี้เนาะ
เจ้า
เนี่ยง่ายๆ ครับ น้ำเงี้ยว บ่ใจ้ครับ น้ำพริกอ่องสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผม หอม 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 นี่ มา เดี๋ยวเฮารอมันแห้งมันงวดสักกำนะแม่กิ๊บเนาะ
ได้เจ้า
โอ้โห ลิ้นหวานกั๋นเฮ้ย บ่ได้เข้าพรรษา จัดเนี่ยสักโบกว่าหน่อยนี่นะ
<laughs>
อิ๊ว ว้าว ผักนึ่งของเฮานะครับเนาะ แม่กิ๊บจัดใส่จานไว้เรียบร้อยแล้วครับ มะเขือน่ากิ๋นขนาด ผักละนี่หอมๆ เลยครับเนาะ ดู น้ำพริกอ่องก็เดือดออดๆ นะครับ โอ้ แม่กิ๊บใส่น้ำนักไปหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวรอน้ำมันงวดแหมสักหน่อยก่อนนะ บางคนบางท่านแม่กิ๊บเปิ้นใส่อะหยังก็ครับ
ไข่
ไข่นะครับเนาะ ก็แล้วแต่คนมักเนาะ
แม่นเจ้า
มันก็จะมันๆ แหมหน่อยนะครับ
แม่น
แต่ว่าเฮาดั้งเดิมนี่แหละครับ
มันจะแบบข้นๆ เนาะ
ครับผม
แต่เขาชอบน้ำนักๆ อย่างนะปะ
อ๋อ แม่กิ๊บชอบน้ำนักเหมาะครับเนาะ ปอโยแต่ชอบแห้งๆ อ่ะ เป่ายิงฉุบ ผมแก้แม่กิ๊บครับผม มา ตัวอีกก็เสร็จแล้วครับพี่น้องนะ ซอยต้นหอมผักป้อมใส่เหียก็จบนะครับเนาะ
โอเค
พอแล้วครับ ประมาณนี้นะ แม่กิ๊บบอกว่าชอบเป๋นน้ำๆ เนาะ
น้ำอร่อย
นะครับ แล้วแต่คนมักคนชอบครับผม มะเขือส้มสุกละ ได้ตี้แล้วครับผม ไหนลองตักขึ้นมาเหมือนกันหรอ ดู ควันกุนๆ กิ๋นต๋อนฮ้อนๆ นี่เนาะ เหมาะ เอาครับ ใส่นั่นเลย ต้นหอมผักป้อมดู ถ่ายไปตวย ลืนน้ำลายไปตวยอะเขาอะ
<laughs>
น่ากิ๋นขนาดครับผม หอมขนาดอะ หิวข้าวตวย ผักก็ปอมารอแล้วครับเนาะ ผักนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ผักสดนะครับเนาะ ผักมะเกียมละ ข้าวนึ่งมานะครับ แคบหมูไส้อั่ว ใผมีก็เอามาใส่นะครับเนาะ เฮาบ่มีเฮาก็บ่ใส่ครับ
มา
เต้าอี้ก็ปอ
ใส่นี่ละ
ผักป้อมนะครับเนาะ ปิดท้ายลงไปครับ ดอก น่ากินครับ สุดยอด
หอมกั๋นไปใหญ่เลยบ่
สุดยอดครับผม หอมแต๊ อยากเข้า อยากเข้า มาครับ ตักไปจิ้มกั๋นเลย โอ้โห นี่ เอาแงว เอาแงวมัน นี่ เรียบร้อยครับผม โอ้โห พอละ พอละ แล้วก็โรยผักป้อมนะครับเนาะ เป๋นอันเสร็จพิธีครับผม กับผักนึ่งผักลวกก็ได้นะครับเนาะ กับผักสดก็เหมาะ โอ้ สุดยอดครับ แม่กิ๊บครับผม
มาเจ้า มาจิมน้ำพริกอ่องสูตรเด็ด วันนี้เมนูเพื่อสุขภาพเนาะ บ่เน้นข้าวเจ้า เน้นผัก
ว้าว
โอ้ ฮ้อน อู้ เด้อ ควันออกจุ่มจุ่มเด้อ
เป่า
เป่าสักหน่อย
นะครับ รสชาติได้เหรอ สุดยอด สุดยอด
เหมาะ
ผักสดก็มา ผักต้มก็มีนะครับ นี่
แม่กิ๊บมักแบบ
ผักนึ่ง
ชัมโบ้ ชัมโบ้แบบนั้นอะ
ครับ อื้อหือ very good ครับ
Very good เออ เออ เออ
นั่นแครอทของลูกนะครับ สุดยอด
Very good.
เนี่ย มาครับ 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 มาจิมน้ำพริกอ่องกับผักนึ่งสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงตวยกั๋นครับ คลิปวิธีทำเต็มๆ ครับ ชมได้ตี้เพจเอาหยังมากิ๋นแลง ผู้ติดตาม 360,000 นะครับเนี่ย คลิปนี้เฮามาจิมหื้อผ่อนะครับเนาะ มาครับ เหมาะครับ สูตรนี่ น้ำพริกอ่องส้มๆ ครับผม บะเขือนึ่งเนาะ อุ้ย ฮ้อน เหมาะ กิ๋นต๋อนอุ่นๆ ฮ้อนๆ นะครับเนาะ ผักสดก็มีนะครับนี่ บ้านผมฮ้องว่าบะเขือละโว้นะครับเนี่ย บะเขือมื่นเนาะ มาครับ เนี่ย อุ้ย ฮ้อน สุดยอด น้ำพริกก็เผ็ดส้มก๋ำลังดีนะครับ <coughs> แต่ว่าจะเผ็ดไปหน่อยเนาะ ใส่พริกนะครับ โอ้ คนใดมักเผ็ดนะครับเนาะ ผมถ้าใส่นะครับ อันนี้เผ็ดไปหน่อยครับผม ใส่หมูกับมะเขือส้มนักๆ เนาะ เอามันส้มๆ นะครับนี่ เหมาะ กับมะเขือนึ่งนี่มันตึงเปิงนะ กับกำแก่นกำแก่นปู้นเนาะ เผ็ดก็มี ผักละนึ่งครับผม หูดใส่ หูดใส่แล้วครับเนี่ย หอม มะแตงก็มีนะครับเนาะ ไส้อั่วแคบหมูมากับตวยนี่คือเนาะ สุดยอดครับผม กิ๋นข้าวกับน้ำพริก ข้าวเสี้ยงเป๋นแอ๊บเป๋นไหปู้นเนาะ เนาะ ซ้ำได้เป๋นน้ำพริกอ่องบ้านเฮานี่คือ มะเขือ มะเขือเคือแล้วครับน้อยนะ น่ากิ๋นขนาดครับ มะเขือเคือเนาะ นี่ หวานดี เหมาะ มะเขือมื่น สามมะเขือแล้วเนี่ย มะเขือมื่น มะเขือเคือ มะเขือเจ้าพระยาเนาะ ดอก มะเขือนึ่งหวานๆ นะครับ มะเขือสด เหมาะ ถ้ามีผักหลากหลายกว่านี้นะครับ ก็เอามานึ่งได้เนาะ ผักเสี้ยวนะครับเนาะ ผักเสี้ยวนะครับ ผักอย่างแหม เห็ดเนาะครับเนาะ เห็ดนางฟ้า ได้หมดครับ ผักกาดกะหล่ำ กะหล่ำดอกนะครับเนาะ มานึ่งกับได้นะ กับบักแตงกับเปิ้งครับ โอ้ บะเขือนึ่ง ลำสุดยอด